สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ลุ้นกันจนนะคะ อ่า กลับมาสู่ความมืดมิดอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีรถราวิ่งผ่านไปมานะคะ ส่วนบ้านพักก็อยู่ใครอยู่เรานะคะ เลิกงานแล้วก็ ต่างคนต่างอยู่เนาะ ก็พี่ๆน้องๆกันนะคะ ก็อุ่นนะคะเพื่อนๆ ไว้ มารีวิว ทานขนมจีนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านนอกแล้วนะคะ ไวๆก็พามาชิมนะคะเพื่อนๆ อาจจะมืดไปหน่อยนะคะ จ่าเลิกมาแล้วนะคะ ก็ค่อยๆทยอยเข้ามาทีละคันละคันนะคะ ก็เป็นการทำงาน ด้านในของอ่า หน่วยงานหนึ่งนะคะ รถวิ่งผ่านไปมานะคะโรถทั้งเราเตรียมพร้อมนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ เสาร์นี้นะคะ อาทิตย์นี้เนี่ย อาทิตย์ อาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละ ว่าจะต้องไปที่สวนไผ่นะคะ เป็นการปิดจ็อบในการเดินทางในครั้งนี้นะคะ เทอมนี้นะคะ ไปก็จะกลับบ้านนอกนะคะ กลับแล้วทีนี้ก็ไปถ่ายเอาทุ่งนานะคะ ถ่ายทุ่งนา บ้านๆเรานะคะ จะไม่มีแบบนี้ให้เห็นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วายว่าจะไปที่อ่างน้ำนะคะ เพื่อไปเก็บภาพอ่าใน คลิปอ่า อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไร <laughs> มาทาน ขนมจีนไว้ไว้ดีกว่า กินที่หลังเพื่อนนะคะ กินทีหลังเสร็จ เพิ่งซักผ้าเสร็จนะคะ หลังจากที่ว่าเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่คืนนี้ก็ไม่แน่นะคะเพื่อนๆ เนี่ย พอดีขนุน ขนุนร่วงนะคะ ขนุนร่วง ไวละแกะเม็ดออกที่เนี่ยเข้าบ้านไม่ได้นะคะ เขาจะไม่ให้เอานำเข้าตู้แช่ตู้เย็นเลยนะคะ ก็เลยเอามาใส่ กระปุกไว้วางไว้ข้างนอกให้อากาศถ่ายเทนะคะ ไวก็จะเข้าตู้เย็นไม่ได้ ไม่รู้จะเสียเปล่าคืนนี้นะคะ เสียดายนะคะ ขนมบ้านๆร่วงลงมาจากสูงเลยนะคะ สูงต้นสูงตั้งสิบเมตรนะคะเพื่อนๆสิบเมตรขึ้นเลยนะคะ สูงมากเลย เนี่ยมา นี่ ปกติไว้ก็จะไม่กินขนมจีนมากนะคะ เพราะว่ากินได้แค่ เขาเรียกว่าจับหนึ่งเนาะ มือหนึ่งนั่นแหละ เขาเรียกว่ามือหนึ่ง นี่ ไว้ก็ไม่ไม่ค่อยกินเนื้อนะคะ ไม่ใช่เป็นอะไรหรอกค่ะ มัน ไม่ไม่ชอบเนาะ แต่ก็ได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์บ้างนะคะ นี่ อ่ะ จะป้อน ใครจะกินบ้าง ฝีมือนะคะ ฝีมือ แต่พริกนี่ไวๆจะกินนะคะ แต่เนื้อนี่ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ โอ้ ยุงก็ยุงนะคะเพื่อนๆ อ่ะ กินไปแล้วนะคะ มาละ จะเลี้ยว ดูนั่งดูรถดูชมวิวไปก่อนก็ดีนะคะเพื่อนๆ จะได้รับบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวไว้พาไปชมนะคะ ตอนเย็นๆอย่างนี้แหละอากาศดีนะ ปกติก็จะท่วมแล้วนะคะนี่ ลุ้นกันจนตัวโก่งเลยนะคะ ว่ามันจะได้เก็บของไหม สุดท้ายเราก็ไม่ได้เก็บนะคะ โปโลทั้งเราก็พร้อมที่จะใช้สอยในอาทิตย์ นี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะอบอุ่นนะคะ ในภายในก็อบอุ่นนะคะ ทุกคนก็เป็นญาติมิตรกันดีนะคะ มีอะไรเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ข้างหน้าก็จะมีร้านค้าร้านหนึ่งนะคะ ส่วน ร้านค้าย่อยๆก็ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่า หน่วยนี้นะคะ เขาไม่ให้ทำอะไรเวอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ส่วน ของเราก็มี มีแอบอยู่นะคะ จะพูดเสียงดังนะคะ เดี๋ยวก็จะมาตรวจสอบ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ นี่ เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าฝ่ายหน่วยก็มาตรวจสอบเราก็รีบเก็บนะคะเพื่อนๆ เพื่อความอยู่รอดนะคะ เราต้องทำนะคะเพื่อนๆ เราจะมารอแต่ เงินดาวเงินเดือนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่พอเพียงนะคะ อันไหนที่พอช่วยครอบครัวได้ ถ้าไม่ผิดกฎหมายจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ โดยที่ไม่ผิดตัวบทกฎหมายนะคะ ไป ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม คลิปไวๆสไตล์บ้าน พามาอัปเดตในคืนใกล้วันที่จะเดินทางกลับนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาโดยตลอดสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ